อ้อนจะเอาอะไร หืม
บอกอ้อสิลูก
หนูจะเอาอะไรอะลูก นั่งอยู่อย่างเงี้ยเป็นสิบนาทีแล้วนะ มาอ้อนแอลแอลแอลเนี่ย ง่วงละสิเราอะ ง่วงก็ไปนอนสิลูก อืม ก็แค่นั้นแหละ จะมาอ้อนจะมาร้องกวนแอลแอลแอล เห็นไหมง่วงน่ะ ไอหมาน้อยเอ้ย ง่วงก็นอน ใครว่าอะไรง่วงก็นอน แหมมีการร้องกวนเหมือนเด็กด้วยง่วง อ้อนอ้อนเพราะง่วงนอนเหรอลูก ดูสิน่ะขายาวเลยเก้าอี้แล้วเราอะ นั่นโตมาก
ให้พ่อกล่อม
เอาให้พ่อกล่อมเอาพ่อจ๋ากล่อม จะนอนก็ต้องมีคนกล่อม คุณชาย นอนเองก็ไม่ได้ จะนอนก็ต้องมีคนกล่อม คุณชายซ่า เนี่ยบางทีนะเขาก็จะอ้อนแบบเด็กๆอะค่ะ พอง่วงนอนก็จะมาแอวแอวแอว อยู่กับคนเยอะอะ ทำตัวเหมือนคน รู้มาก นั่น พอพูดก็เถียง ก็หนูนะรู้มาก ชอบเลียนแบบคน อยู่กับคนก็จะทำตัวเหมือนคน ความจริงถ้าไม่มีใครนี่ก็นอนเองได้ แต่พอเห็นมีคนก็ อ้อนใช่ไหม ใช่ไหมลูก พอเห็นพ่อจ๋าอยู่ก็อ้อนพ่อจ๋าให้พ่อจ๋าลูบหัวให้ อ
ครับคืรับนอนจะลุกนอนจะ
ม
อืม
อืม ไม่ต้องทำเสียงเล็กเสียงน้อย
นอนจะลุกพ่ออยู่นี่แหละ
ป้าอ้อหมั่นไส้ พ่อหมั่นไส้จัง อะไร จะข้ามไปหาพ่อจ๋าอีก
อืม
อือหือ
ซุกตูดพ่อ
<laughs> ต้องมีเก้าอี้สองตัว
ต้องนอนต้องนอนแปะกัน
อืม ให้ซ่าตัวหนึ่ง แล้วก็ให้พ่อจ๋าอีกตัวหนึ่ง อืม
ขนาดมีสองตัวแล้วนะยังจะมานั่ง
ขนาดมีสองตัวยังจะไปแย่งนั่งกับพ่อจ๋าอีก โอ้ย อะไรกันนี่ นี่มานั่งเก้าอี้ตัวเอง มาเร็วๆ อย่า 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 ไปไหน
โดดไปหาแบบ
นั่น <laughs> อย่า พ่อแตงโมวางไว้ ไม่ได้ พ่อจะกิน